สวัสดีครับ เอ่อ มื้อนี้บ่ได้พามาหาเห็ดหาหน่อไม้เนาะครับเนาะ มาหาเลาะทุ่ง เลาะทุ่งเพราะว่า มาเบิ่งบรรยากาศนะครับ บรรยากาศยาม ยามเย็นเย็น ยาม ยามเย็นเย็นแลงแลงเนาะ อากาศดี อากาศดีครับ ทุ่งนาข้าวหว่าน กำลัง กำลังจะขึ้นได้ประมาณคืบหนึ่งครับ สวยดี สวยดีครับ เวลาหลัง หลังฝนตกน้ำ น้ำก็เริ่มมีแล้วเนาะครับเนาะ แล้วบัดนี้ เสียงเขียดเสียงหยังร้องเอ๊ะเก็ดเก็ดเก็ด ร่มรื่นดีครับ มีความสุขดี ตอนนี้แดดก็กำลังสิร่ม แดดกำลังสิตก ตะวันกำลังจะตกดินเนาะ เห็นแดงนิดนิดเนี่ยกำลังจะลงดินแล้ว พา พาคนน้อยมาเลาะ <laughs> มาเลาะ มาเลาะทุ่ง เพิ่นบ่เคยออกมาทุ่งจักเทื่อ พาเพิ่นมาเลาะ ไปไหน เลาะทุ่งบ่ ไปหาแม่ โอ้ โอ้ย มาเด้อ มาเด้อย่างทางพี่เด้อ อืม อืม เขียดฮ้อง
เสียงเขียดเนาะโอ้ย
เขียดฮ้องยามมื้อแลง
หอดบาทเลย
น่าจะมีฮวกอยู่เนาะครับเนาะ เบิ่งทรง ฮวกกบ เดี๋ยวสิมาสอนมั่ง มื้อหลังสิมาสอน สอนฮวกกบดู น่าจะมีนะ นี่ครับ ร่มรื่นดีครับ
อ่ะพี่มาทางนี้ยะยะ
ร่มรื่นดี พู้นเห็นเขียวๆไกลๆก็ป่าหน่อไม้เนาะครับเนาะ แต่ป่าบ่ใหญ่ดอก ป่าติดห้วย ป่าน้อยน้อย หน่อไม้หนามเรา มีไผ่หนาม ไปไสลูก หือ
เขาลูกพากันเล่น บรรยากาศแรงๆกับพี่น้อง ค่อยคำลง นี่ตะเวนจะตกแล้วจ้ะ มาหายางเล่นหน้าเพิ่นดอกจ้ะพี่น้อง กันวานเอานะคะนะ แค่นี้ กันวานเขาเอาบรรยากาศของ ตะเวนสิตกผู้แล้วพี่น้อง ป่ามัน เขากำลังเขียวงามจ้ะ ต้นเขา บรรยากาศโอ้ยตัวนี้เขาดำไหนล่ะ ดำไหนแล้วนี่ งามดี
อืม
อืม
เขาว่าน
ขอหน้าวานกัน
งามครับงาม ขึ้นได้ประมาณสองคืบเลยล่ะเกือบกว่าสองคืบแล้ว
เอองาม
สวยดี ยังบ่ทันฮอดบ่หานาที
กระท่าอย่างลงไป
โอ้ย เฮานึกว่าฮอดแล้วเดะ สวยเนาะครับเนาะท้องฟ้าโอ้เมฆก็สวย จักหน่อยก็สิได้ใส่เบ็ดกบเด้อพี่น้องเด้อสิพามาใส่เบ็ดกบ ประมาณจัก บ่ถึงเดือนดอก สิมาใส่เบ็ดกบ หาเบ็ดมาใส่เบ็ดกบ มักอยู่แบบนี้แหละครับแบบธรรมชาติแนวนี้แหละมันมี มีความสุขดีร่มรื่นแบบอากาศปลอดโปร่งบ่ต้อง วุ่นวายกับชีวิตในเมืองเนาะครับเนาะ สวยงามดี อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะครับเนาะ ก็บ่ได้หาเห็ดหาหน่อไม้หาหยังดอกครับพามาเล่น <laughs> มาเลาะทุ่ง ก็ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อที่เข้ามารับชมเด้อ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ